มันก็จะมีนะพี่ๆที่แบบฉันไม่อยากถามฉันอยากฟัง เนาะแต่พิมพ์มาคุยกันได้นะคะ โอมเพียงจ้ะชาววันพุธกลางวันสัปดาห์นี้หกจนถึงสิบสามเนาะใบที่หนึ่ง อุ้ยได้ไพ่สองไม้เท้าสองไม้เท้าโดดเด่นและดีสำหรับนักประชาสัมพันธ์นักพูดนักแชททั้งหลายโอเคนะโทรศัพท์มือถือใหม่มาหรือยังจะถอยหรือยังจ๊ะ นะคะหูฟังใหม่มือถือใหม่งานเงินดีค้าขายลุยนะคะจะมีคนมาหาที่บ้านด้วยมาวันนี้หรือมาวันพรุ่งนี้ได้หมดเลยประตูเปิดนะคะ นะวันที่ แปดก็ประตูเปิดเปิดตู้เงินรอเลยคนค้าขายให้ขยันเลยนะนะคะตำแหน่งแฟนดี ไม่ใช่ตำแหน่งหัวหน้าดีตำแหน่งแฟนเอ๊ะเหมือนเขาจะเครียดเครียด ช่วงนี้แฟนจะบ้าพลังบ้างานเนาะวุ่นวายเรื่องงานเรื่องการบางทีก็พูดไม่ค่อยเพราะด้วยหรือเปล่า เออบางทีก็ชวนเราทะเลาะด้วยใจเย็นๆนะคะฐานดวงดีไพ่ The World เนี่ยบางคนมีคน support ดูแลช่วยเหลือบางคนมีอุปถัมภ์บางคนโดดเด่นและดี เออเด็กๆเนี่ยต้องตั้งใจนะ ตั้งใจเรียนตั้งใจ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะชอบอะไรต้องลุยให้เต็มที่ เนาะเพราะไพ่แบบเนี้ยบางทีเนี่ยจะรักสวยรักงามถ้าเป็นเด็กๆนะพ่อแม่บางทีก็โอ้เลี้ยงมาไม่ได้ลำบากหรอก เป็นอย่างนั้นไหมแต่บางคนน่ะก็มีคน support ตอนอายุเยอะแล้วนะคะใครเพิ่งคลอดลูกลูกกำลังน่ารักหรือกำลังจะคลอดถือว่าดีนะในช่วงสัปดาห์นี้เนาะนะคะมีดวงเดินทางประตูวันที่เก้าเปิด สัปดาห์นี้ จะมีเรื่องรีบๆนะอันนั้นก็รีบอันนี้ก็รีบอันนั้นต้องไปอันนี้ต้องไประวังลืมของวันที่เก้าจะไปไหนนะคะ นะเก้าสิบประตูเปิดประตูแห่งการเดินทางการพูดคุยเจรจางานประตูวันที่สิบเอ็ดปิดพักรอ ยังไงรออะไรไม่รู้ ประตูวันที่สิบสองเปิดแต่ว่ามันเป็นการเปิดแบบว่า ครึ่งครึ่งกลางๆอ่ะอ่ะเรียกว่าปิดแล้วกันเนาะเออสัปดาห์นี้หลายๆคนกำลังคิดวางแผนเก็บเงินประตูวันที่สิบสามเปิดสัปดาห์นี้ จะได้เจอเพื่อนฝูงเก่าๆคนเก่าๆมิตรภาพเก่าๆวนกลับมาจ้ะ อาจจะวนเพราะโทรมาหาวนมาเพราะว่าเขาแชร์ความทรงจำสมัยก่อนหรือจะไม่มีใครมาง้อมาคืนดีหรือเราจะไปง้อใครก็ได้นะ เออเนาะดีเงินเก่าที่หวังที่รอน่ะมีโอกาสได้ด้วยถ้าได้มาแล้วให้เก็บเอาไว้นะวันที่อาจจะ drop ๆหน่อยยอดขายนิ่งๆหน่อยหรืออื่นๆมึนๆสักหน่อยเนี่ยมีไม่ค่อยดีแค่สองวันคือช่วงสิบเอ็ดกับสิบสองนอกนั้นดีจ้ะ เออแฟนระวังแฟนป่วยนะทำไมช่วงนี้แฟนคิดลบจังเลยบางทีแฟนก็ไม่อยากออกไปไหนแฟนไม่เข้าใจเราแฟนไม่ยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อเราบางทีถ้าเขาเปลี่ยนให้เราไม่ได้ช่วงนี้เราก็ต้องปล่อยไปก่อนเนาะเออนะคะ ประตูงานยังโอเคงานใหม่มิตรภาพใหม่ นะคะสินค้าใหม่ โอกาสใหม่ๆ มีโอกาสนะได้งานที่รักที่ชอบ หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่ามีความสุขกับการได้ทำงาน ต่อให้มีเรื่องรีบๆ ต่อให้มีคนรีบๆ หรือใครทำให้หงุดหงิด ก็โอเค ถ้าจะสมัครงานก็มีโอกาสได้งานนะ บางคนที่เก่าจะชวนไปทำงาน แต่ถ้าวุ่นวายเรื่องงานอาจจะมีปัญหาบ้าง แต่สุดท้ายจัดการได้ คนค้าขายเนี่ยให้ขยันตั้งแต่ต้นสัปดาห์วันนี้เลยนะ เพราะมันจะมีสัปดาห์จังหวะที่ยอดมันสะดุด บางคนพัก บางคนปิดร้าน โดยเฉพาะช่วงวันที่ สิบเอ็ด เป็นต้นไปนะจ๊ะ เออ สิบเอ็ด แต่มันก็ยังดีอยู่นั่นแหละเนาะ ประตูเงินเราเป็นยังไง ประตูเงินยังโอเคนะ ช่วงนี้อย่าช็อปกระจายนะจ๊ะ อันนั้นก็อยากได้ อันนี้ก็อยากซื้อ แต่บางคนเนี่ยขยันตั้งใจทำงานสร้างเป้า ก็เป็นจังหวะดีรับทรัพย์ ใครได้เงินก้อนใหญ่มาแล้วหรือยัง อาจจะได้เป็นเงิน อาจจะได้เป็นของแบบไหนก็ตามอะเนาะ ดีนะคะ ชีวิตความเป็นอยู่เหมือนเริ่มดีสุขสบายมากขึ้น เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังน้ำหนักขึ้นด้วยเหมือนกัน เออ ลูกเต้าดีนะ แต่บางทีเขาจะดูสำอางมากไปหน่อย บางทีถ้าทำงานที่แบบว่าได้ลูกน้องที่แบบ เขาจะไม่ค่อยสู้งานเท่าไหร่ แต่อาจจะเก่งโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องค่อยๆบอก ค่อยๆสอนไปอะเนาะ นะคะ นะ ทำไมท้องร้องอีกแล้วอ่ะ พี่หวานไม่ได้กินข้าวตอนเช้านะ เมื่อเช้าตื่นสาย ท้องร้องดังมาก พี่ๆได้ยินไหมคะ อืม กำลังจะซื้อมือถือ บางคนไม่ได้ซื้อแค่มือถือ บางคนอยากได้หูฟัง เพราะมันจะมีไพ่ที่หมายถึงอุปกรณ์สื่อสารทั้งหมดอ่ะ มันจะขึ้นมา ซื้อมาเพื่อทำงานก็ได้ ซื้อเพราะความรู้สึกว่า เอ้ย มันจำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้ ซื้อเพราะว่ามันจะดูทันสมัยอ่ะ มันจะรู้สึกว่าอะไรที่ซื้อจะต้องดู in trend ด้วยนะ feel นั้นน่ะ นะคะ อ่ะ มาต่อเนาะ มาดูเรื่อง เรื่องงานบอกไปแล้ว นะคะ ยังโอเคอยู่ ให้ตั้งใจหน่อย ยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าไว้ งานต่างประเทศงานออนไลน์ก็ยังดีนะ เออ นะคะ เอ่อ คนค้าคนขายขยันบอกไปแล้วเนาะ ความรักสิ ความรักเนี่ยช่วงเนี้ยมันจะมี feel แบบว่าไม่อยากยุ่งกับแฟน เรื่องบางเรื่องไม่อยากคุยกับแฟน บางทีก็เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งแฟน <laughs> เป็นอย่างนั้นปะ แต่บางทีก็อยากจะเอาใจเอาอกเอาใจเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เออ บางทีไม่รู้ว่าเอาใจเพราะว่าอยากได้อะไรจากเขาด้วยหรือเปล่า แต่เอาใจเขาหน่อยในช่วงสัปดาห์นี้ถ้าเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพ แฟนอาจจะเรากับแฟนบางทีจะทะเลาะกันบนรถ จะทะเลาะกันแบบไม่มีเหตุผลต้องใจเย็นๆนะคะ สัปดาห์นี้จะมีดวงลืมของ บางทีพอลืมของไปแล้วคนมีแฟนอ่ะบางทีไปโทษแฟน แฟนโทษเราหงุดหงิดทะเลาะกันต้องใจเย็น คนโสดเป็นยังไง ในดวงมันบอกว่า คนโสดเนี่ยจะมีคนเข้ามานะ มีผู้ชายคนที่หนึ่ง มีผู้ชายคนที่สอง มีผู้ชายคนที่สาม มีผู้หญิงคนที่หนึ่ง มีผู้หญิงคนที่สอง แต่ว่าบางทีเรายังรู้สึกว่า เอ๊ะ มันดีจริงหรือเปล่า คนที่ชอบไม่ใช่ คนที่ใช่ไม่ชอบ บางทีเราจะมีความรู้สึกสงวนท่าทียังไม่พร้อมที่จะมีใคร งั้นก็ไม่ต้องรีบ หาเงินหางานไปก่อน เพราะว่าเงินกับงานกำลังมาดีนะ ช่วงนี้ที่เหลืออยู่ไปปรับไปจูนไปแก้ไขเรื่องคน เพราะว่าสถานการณ์รอบข้างบางทีมันก็คาดเดาไม่ได้ แต่ยังถือว่าดีนะจ๊ะ เนาะ ลุยนะคะ อ่ะ มาต่อเรื่องสี สัปดาห์นี้เป็นโทนสีชมพูจ้ะเอาใจสาวๆแต่หนุ่มๆ ก็เป็นโทนสีอ่อนๆนะคะแต่หนุ่มๆใส่ชมพูก็น่ารักนะชมพูแดงนะคะหรือเป็นโทนไล่สเต็ปจากสีแดงไล่ลงไปสีชมพูไล่ลงไปอย่างนี้ได้นะคะเนาะการเสริมดวงสัปดาห์นี้ อย่าหงุดหงิดอย่าปากไวอย่าใจร้อนเนี่ยดูสิไพ่ใจร้อนมารอเนี่ยขับรถขับลาให้ระวังด้วยนะโดยเฉพาะช่วงวันที่ เก้าเป็นต้นไปเนี่ย ห้ามขับรถเร็วนะจ๊ะเดี๋ยวมีปัญหาเฉี่ยวชนนู่นนี่เนาะ ครบ โชคไม่เด่นจ้ะ ไพ่แบบนี้ไม่มีโชคนะแต่สื่อนำโชคก็มาจากเลขท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรพนักงาน หรือน้องหมาน้องแมวให้โชคก็ได้หลายๆคนบอกว่าไม่มีหมาแมวก็อ่ะบัตรประชาชน บัตรพนักงานหลายๆคนไม่ได้ทำงานก็บัตรประชาชนนั่นแหละเนาะสลับเอานะจ๊ะนะคนจะโชคดียังไงก็โชคความโชคดีมีวันนี้จะหก เจ็ด แปดเลิศ นอกนั้นพอได้ เดินทางเก้าสิบเด่น เจรจาดีลงานพูดคุยเรื่องงานก็ดีแทบจะทุกวันมีน้อยๆหรือ drop ๆหน่อยช่วงวันที่ สิบเอ็ดกับสิบสองเท่านั้นเองนะจ๊ะใครวางแผนเก็บเงินเก็บเงินให้ดีเพราะหลายๆคนจะเงินจะเพิ่มเงินในกระเป๋ารู้สึกว่าจะเริ่มตุงขึ้น เก็บไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งเอาออกมาใช้ นะจ๊ะถือว่าเป็นจังหวะวางแผนเก็บเงินเนาะหนึ่ง สองค่ะ หนึ่ง สอง เก้าอ่ะลืมสุขภาพสุขภาพสัปดาห์นี้ระวังหัวเข่าขาระวังน้ำหนักขึ้นระวังพุงจะป่องหรือมีปัญหาเรื่องแขนแขนฝั่งซ้ายหรือแขนฝั่งขวามันจะตึงเส้นจะยึดบางคนจะมีปัญหาเรื่องท้องผูกบางคนก็ท้องเดินอะเนาะดูแลตัวเองจ้ะรวมๆประมาณนี้เนาะ เออยังถือว่าโอเคอยู่